ผมเชื่อว่าหลายๆ คนเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะฮะ แต่ผมพูดเลยว่าน้อยคนที่จะรู้ความลับอันน่ากลัวและดำมืดของญี่ปุ่น เพราะในคลิปนี้ผมได้พบเจอกับสิ่งมีชีวิตประหลาด ที่อาศัยอยู่ในเขาวงกตและพร้อมจะกินเราทุกเมื่อ บอกเลยนะฮะ map นี้เป็น map ที่น่ากลัวมาก น่ากลัวกว่าไอ้ map นิกกี้ที่ผมลั่นวาจาไว้ว่ามันน่ากลัว แต่ map นี้น่ากลัวกว่าอีกคำเตือนคลิปนี้มีของดีอยู่ท้ายคลิปใครไม่ดูถือว่าพลาดมาก
สี่
เอาละฮะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมไอจากช่อง LaKinKon นะฮะ
แล้วผมอีกจากช่องLaKinKonฮะ
วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญมาอีกแล้วฮะ
ผม
แขกรับเชิญมาบ่อย
สวัสดีครับ ผมโมโนแอคครับ
ก็คือเขาก็เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำของช่องนี้นะฮะ เพราะว่าแบบเวลาเล่นแมปผีไงเราก็ต้องมีเขา <laughs> เพราะว่าผมกับอิดก็ไม่น่าไหว
ไม่งั้นต้องออกกลางคันแน่นอนอะ
ใช่ แล้ววันนี้นะฮะ เราก็มาอยู่ในแมปผีญี่ปุ่นดูจากพระสิ พระก็น่าจะเป็นพระญี่ปุ่นนะเนี่ย ไปเข้าเกมเข้าเกม
ผมว่าน่าจะดี
คิดว่าครั้งนี้จะเล่นจบแล้วมี
กด
อี พี สองไหม
กดเก็บผมแล้วกดขีดแล้วกดจอยรอเพราะผมสร้างห้องแล้วอ่ะ
คืออันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแมปผีญี่ปุ่นนะฮะ
แล้วก็แหลกมากอะ
เฮ้ย ผมมีโคมไฟ ผมมีโคมไฟมา
อีก็มีโคมไฟเรามีกันทุกคน
มาทุกคน
เดิน
หญ้านี่สูงมากเลยนะ
ตามหาแล้ว
เฮ้ย
โอ้
โอ้
เห็นหน้าแล้วหลอนตายเลย
มันพูดว่าอะไรเนี่ย ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
อ่านให้หน่อย
รู้รู้สึกจะเป็นซามูไรนะฮะ
มันกิน
ซามูไรไฟติดตัว
ซามูไรไฟติดตัวสงสัยเขาจะแบบ ตายเพราะแบบ
โลก
อยู่ดีๆก็เดินเข้าไปในกองไฟแล้วก็วูตายไปเลย
โลก
โง่เนาะ
เออ เขาเป็นซามูไรแต่
อ้าว แบบ
<laughs> อิดหัวขาด
ผมผมหัวขาดแป๊บนึงนะ
อิดก็หัวขาด
โอ้ เรื่องนี้มันช่างแปลกๆแล้วเนี่ย อันนี้ก็แบบเป็นหน้าเปิดใช่ไหม โมโนนี่เราจะไปไหนกันเนี่ย
น่าจะ เราน่าจะกลับบ้านกันนะ เพราะว่าเราเที่ยวจนตีสองแล้วเนี่ย
พี่กดวิ่งสิ
เราต้องกลับบ้านกัน
อ๋อเหรอ ไปไปไปผมกลับบ้านก็ได้
โอ้ จะเอากลับ
เฮ้ย มีปี
เอากลับไปเป็น
มีผีเสื้อด้วย มีผีเสื้อ
เดี๋ยวมันก็
ผีเสื้อเรืองแสง
มันน่าจะมีแบบวิญญาณผีเสื้อมาไล่ตามเรา
อ้า เมื่อกี้วิญญาณผีเสื้อวิญญาณมันมาเลยอิด
โอ้ไม่น่าพูดเลย
โอ้ย แบบนี้มีความหลอนมาก ถ้าถ้าผมไม่ได้อยู่กับทุกคนนะผม ผมน่าจะออกไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะ
น่ากลัว มีความน่ากลัว
ทุกคน ผมคิดว่าเราเราควรเก็บพลังงานการวิ่งเนี่ยเอาไว้ตอนตอนที่เราเจอผีนะ
ใช่ พลังงานการวิ่งตอนนี้มันมีแถบอยู่ข้างล่างอะเห็นไหม
แต่ทุกคนไม่น่าเห็นหรอก เพราะว่าผมปรับให้มันพอดีกับหน้าจอ YouTube ผมคิดว่ามันไม่มีอะไร ผมคิดว่าโมโนหลอก เอาจริงๆนะ ผมผมไม่เชื่อใจเขาอะ
อิดก็ไม่เชื่อใจเขา
โอเค
เขาไม่น่าจะ
เขาไม่น่าจะแบบนั่นอะอ้าวอ้าว
โอเคไม่
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ้าวเฮ้ย แล้วแล้วทางนี้คืออะไร
ไม่เห็นมีอะไรเลย
แสงสว่างหลอก
แสงมันก็แค่แสงสว่างหลอกๆให้เราเชื่อ ไปไปเอาไปภูเขาลูกนู้นกันแล้วเหรอผมคิดว่ามันต้องปากกัวขึ้นไปนะ
ผมเห็นต้นไม้
ๆมัน
ผมคิดว่ามันมันต้องมีปากกัว
ผมเห็น
มองตรงนี้มันเหมือนก้นเลยนะ
<laughs> เนี่ยเนี่ยมันเหมือนเป็นภูเขาสองลูกก้น <laughs> เนี่ยเอ้ยทุกทุกคนปิดไฟดิทุกคนปิดไฟ
ทำไม
เออเนี่ยมันเหมือนก้นมากเลยแบบสองแฉก <laughs> โอ้ยไม่เกี่ยวกับผีเลย
เออใช่ นี่มันแบบผีหรือแบบอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะคนมองตรงต้นไม้หน่อยผมว่ามันอาจจะเป็นทางเชื่อมโซ่หรือเปล่า
เออใช่
เราขึ้นไปที่ก้นอีกอันหนึ่ง
รวมตัวกันก่อนเราจะได้นับจำนวนว่ามีใครล้ม
โอเคโอเค
ไม่ก็ตายไปแล้วบ้างอ่ะนับจำนวนกัน
ไม่มีคนตายเราอยู่กันสามคนแบบเนี้ย
โอเคหนึ่งสองสามสี่
ชิง
ปั๊บสี่สี่มาจากไหน อ๋อจะพุทธจะพุทธจะพุทธสี่จะพุทธสี่
ได้
จะพุทธอยู่บนไหล่ผมเนี่ยสี่
ไป
ไปไปไป
แล้วถ้าเราขึ้นไป
แล้วต้นไม้เราปีน อ๋อผมเห็นแล้ว
จะพุทธคิดว่าเราคงปีนต้นไม้แบบนี้ไม่ได้หรอกมันชันเกินไปนะ ถ้าถม ถ้าสมมติทุกคนไม่ใช่นกนะปีนไม่ได้หรอกใช่ใช่ผมก็คิด
ไม่นกไม่ปีนนกบิน
เออนกบินขึ้นไป
จะพุทธทำไมโง่จัง
เอ้ยเรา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 ลองกดวิ่งแล้วกระโดดก็ไม่ได้ เอิม
เฮ้ยทุกคนเห็นทางอะไรหมอกหมอกขาวๆไหมข้างหน้าเห็นอะไรไหม
เอ้ย เออผมก็เห็น
เออก็เห็น
คือคือผมคิดว่าข้อเสียของแบบเนี้ยคือเราไม่รู้อะไรเลยไงเข้าใจปะเราไม่รู้อะไรเลยแล้วหลังจากนั้นพอเรามาเอ้ยหรือว่าเราเราเราต้องเก็บชิ้นชิ้นชิ้นส่วนพวกนี้
เก็บไปมา
เออเก็บเก็บเก็บไว้เก็บไว้ มันคือผีเสื้อ
เฮ้ย
มีไว้ทำไมวะ
ผีเสื้อสมุทร
ไม่ใช่แหละ
เอ้ยถ้าถ้าถ้าเรามีอันนี้เราเราเราอาจจะเอาเอาไปเปิดประตูเอาไปเปิดประตู
ประตูทุกคนเอาไป
หรือว่าเราเอาไปยัดก้น
ผีเสื้อ <laughs> โอ้ยอิดมันไม่ใช่แบบผีแล้ว
มันกลายเป็นแบบตลก
ประตูอยู่ไหนอะ เฮ้ย รู้สึกว่าประตูมันจะกลายเป็นแบบโบโบอย่างเงี้ยแล้วอะเฮ้ยเพื่อนเราเจอนายแล้ว
ได้เราเปิดให้แล้วทุกคนมาหน่อยเราหนีจากแม่มดอยู่ช่วยเราด้วย
หนีอะไรอะเพื่อน
หนีจากก้น
ใครก็ได้ผมด้วยโดนแม่มดไล่ค่ะ
ไม่เห็นมีเลย
เออไม่เห็นมีสักตัวเลย แล้วยูอยู่ไหนล่ะ
วิ่งวิ่งจุกอยู่จุกเล่นอยู่
จุกอะไรล่ะ
เราวิ่งเราวิ่งมาให้ระดับเราเท่ากันดีกว่าพี่ไอเราจะได้อยู่ด้วยกันเราต้องเกาะกลุ่มกันนะ
รู้สึกว่า มามามา โอ้ยนายอยู่ไหนอะเพื่อน
เฮ้ย
เราหลงแล้วเราหลง
เราเราหนีเถอะจำได้ไหมสัญลักษณ์สีแดงคือฆาตกร
เออใช่ใช่ผมก็บอกหลายคลิปแล้วนะว่าสีแดงคือฆาตกรแล้วเรา
ตั้งตั้งแต่ไอ้แบบแมปฆาตกรฆ่ากันละอันนี้ตั้งแต่
เออ
เฮ้ย
แมปฆาตกรฆ่ากันมิกกี้เมาส์
เราเจอแล้วเราเจอต้นไม้แล้วหยุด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 
โอเค
เดินกลับมาทางเดิม
หยุดหยุดหยุด Fish stop stop now โอเคนะ stop now
ใช่
ตอบ
นายอยู่ไหนอะ
หยุดก่อนหยุดก่อนกำลังเดินแต่แรงไม่พอ
เอาไม่อันนั้นมันวิ่งไม่ใช่เหรอ
อยู่ไหน
ใช่
ผมคิดว่าดะทางทางจบของเกมเนี่ยต้องอยู่ตรงต้นไม้สีแดงคือสีแดงถึงมันจะเป็นออร่าฆาตกรแต่มันก็จะเป็นฉากจบเสมอ
เรียบร้อย ตาย
นายตายแล้วเหรอ
สวยสวยสวยซ้ำสวยซ้อน
โดนแม่มดโดนแม่โดนแม่มดหักคอตาย
ฮะ เหลือแค่เราแล้วเหรอ
พี่ไอคิดว่าเราปิดแบบนี้เหมือนครั้งที่แล้วดีไหม
ใช่
เรายังไม่เจอผีสักตัวเลยเราจะปิดทำไมฮะ
ก็กลัวเริ่มกลัวตัวสั่นขนลุกแล้วอะ
นาย นาย นายเกิดใหม่ได้ไหมเพื่อน
ไม่ได้แย่
โอ้ไม่นะ
โอ้ไม่ว่ะ
เพราะว่าพวกเราพลัดพรากจากกันไปไง
โมชินเดลี
ฉะนั้นเราต้องรวมตัวกันใหม่
โอ้ไม่นะ
อ๋อพี่ไอรู้แล้วแล้วต้องเอาของที่หาเจอมาวางไว้ตรงนี้
อ๋อเหรอ
แน่เลย มันดูใสๆแบบนี้น่าจะใช่
ไปไปไปโอ้ยทำทำไมมันมืดเนี่ย แสงแสงมันไม่ค่อยตามอ่ะ
อิดอิดอิดเล่นแบบนี้ดีกว่าเล่นแบบเอายืดแขนไปไกลๆแล้วก็
เออยืด ยืด ยืดแขนไปไกลๆแล้วค่อยเล่นอ่ะ เออ แบบแบบนั้นจะดีกว่านี่ มามามา มาทางนี้กัน มาทางนี้ มาทางนี้ ไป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 
เออไม่
เรารีบๆเข้าไป
ไม่งั้นก็เรียกแอดมินมาในอีกห้าปีนะ
โอ้ยไอ้นี่ก็จะเรียกแอดมินอย่างเดียวเลย
ทุกคนเหรอ อีกลัว
มาเร็วอิดมาเร็ว มาเร็ว อันนี้เหมือนจะเป็นแขนนะเนี่ย โอ้ยน่ากลัว ไอคนทำ map
มือฟีบแล้ว
คนทำแมปมาช่วยเล่นหน่อย มาช่วยเล่นหน่อย
คือคนทำ map จะทำ map map ให้มันแบบ เป็นสนาลับน้อยกว่านี้ได้ไหมฮะ
ไม่อะอินไม่อินไม่ได้ยากตรงปริศนายากตรงกลัวแม่มดมา jump scare
เออ
คือตอน jump scare อาจจะไม่น่ากลัวเท่าตอนกลัวนะตอนกลัว
ผมตาย ผมตายเหรอ
เห็นไหม
ยอมตายดีกว่าอีกคนยอมตายอย่างโดยดีค่ะคุณแม่มด ขอยอมตายอย่างโดยดี น่ากลัว
สรุปตอนนี้นะฮะ ก็คือแม่มดอยู่ดีๆก็โผล่
คิดว่าไม่ช็อตไหม
น่าจะไม่ช็อตอะ
ขอโทษ อยู่ดีๆแม่มด น่ากลัวมาก
มันไม่ใช่แม่มดนะเพื่อน มันไม่ใช่แม่มด
มันคือปีศาจทุเรศตุดอ่ะ
คืออะไร
ทำไมยังเดินต่อได้อะ อ้าว
อ้าว อัน อัน แป๊บนึงนะ ทำไมอันนี้เรายังเดินต่อได้
ฮะ อะไรอะ
แป๊บนึงนะฮะ ทำไมอันนี้ผมยังเดินต่อได้
ภาพ ภาพ
แต่เราหลง
ภาพหลอน ภาพหลอน
ไม่เราเราเดินต่อเองเลย
เนี่ย เราเดินต่อได้
เราวิ่งเองเลยกดอะไรเองได้เลย
โอ้ย อิด อิดอยู่ไหนเนี่ย ผมกลัวมากเลยเราต้องผจญภัยต่องั้นเหรอ
ตอนตอนแรกก็คิดว่าปิดคลิปแล้วใช่ไหมยังยังยัง
ยัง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 
เปิดถือไฟไว้ตลอดเวลานะพี่ใหญ่อยากเข้ามาในเขาวงกตตอนนี้อยู่นอกเขาวงกต
แล้วแล้วมันจะมีอะไรแล้วมันจะมีอะไรอะถ้าเราไม่เข้าไปอะ เราก็ต้องเข้าไปหน่อยแต่
โอ้พี่ไอพี่ไอไปเถอะเดี๋ยวอิดรอตอนประตูเปิดเราค่อยเข้าไป
เฮ้ยใจเย็นแบบนั้นมันขี้โกง
ไม่ไม่ไม่ใช่ประตูเปิดแม่มดกลายเป็นแม่มดกล้ามโตมาก
น่ากลัวเพื่อน
อิดขอยืนอยู่ตรงกลางสะพานของผีเสื้อแล้วอิดก็จะ เอ เอฟ เค นะจ๊ะ
ผมไม่ไหวอะผมไม่ไหวจริงๆอีดทำไมอีดเป็นคนแบบนี้
บาย ก็อิดกลัว
แล้วคือปัญหาคือผมมาเกิดในเขาวงกตไง แต่แต่แต่อิดมันไปเกิดนอกเขาวงกตไงแล้วจะให้มันทำไงเนี่ย แล้วทำไมผมต้องเดินอยู่ในเขาวงกตอันนี้อ่ะ เออนี่นี่นี่
รอครับ
ผมเจอต้นไม้สีแดง มันน่ากลัวแล้วเนี่ย คือคือทุกคนทุกคนไม่เห็นหน้าผมหรอกแต่ตอนนี้คือผมเหงื่อแตกไปหมดแล้วอะ
คือตอนนี้เปิดแอร์อยู่นะ
เปิดแอร์อยู่ก็ยังเหงื่อแตกอะ
ฮู้ ถ้าอินให้ เอ เอฟ เค ก็ได้เดินเข้าไป
โอ้ย ยิ่งเราเดินลึกขึ้นยิ่งยิ่งสัมผัสถึงความกลัวและความเหงื่อแตก
อินจะคอยจ้องพี่ไอ
อ่ะเดี๋ยวผมเป็นผีพาหาข้อมูลให้นะแป๊บนึงนะเดี๋ยวหาข้อมูลให้
เฮ้ยผมผมผมเจอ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 ประตูสี
ประตู ประตู ประตูสีขาว
เออผมเจอประตูสีขาว
ขาวหลอกดำดำจริงขาวหลอกดำจริง
อันอันนี้ขวาร้ายคือ
ซ้ายไม่ดี
เอออันนี้เรามาทางซ้ายเหมือนเหมือนแบบไอ้หัวโตนั่นน่ะอ้าว เราต้อง เอาอะไรเนี่ย
โอ้ย
เราต้อง puzzle for the door เราต้องไปเปิด puzzle
ทุกคน ทุกคน
ไม่นะ
ข่าวดีอย่างมาก
อะไรฮะ
เรามีข่าวดีอย่างมาก
อะไรฮะ
ไอ้ผีที่พวกนายเจอมันมาจากในหนังเพื่อนและมันกำลังหาพวกนายอยู่มันเป็นข่าวที่ดีมาก ขอให้พวกนายโชคดี
ปิดปิดเกมปิดเกมปิดเกม
ปิดเกมเถอะ ถ้าถ้าถ้าใครดูคลิปแบ่งประเภทสำหรับผมนะฮะผมก็น่าจะเป็นประเภทที่แปดนะฮะปิดเกม ผมทุกทุกคนเห็นไหมมัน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  มามาเมื่อกี้
วิ่งเลยพี่ไอวิ่งเลย
มามา มามาเมื่อกี้ถ้าถ้าทุกคนเห็นนะฮะผมผมเห็นแม่มดผมเห็นแม่มดเมื่อกี้ผมเห็นแม่มดเมื่อกี้ผมเห็นแม่มดจริงๆจริงๆ
อย่าเรียกมันว่าแม่มดเรียกมันว่าตูดเป็ดตูดเป็ดตูดเป็ดดีกว่า
ตูดเป็ดด้วย โอ้ย เราออกดีไหมเนี่ยรีบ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 เลย
อีดูกับผีเสื้อดีกว่าผีเสื้อมันน่าจะแบบเป็นแบบคุ้มครองอี
มัน
ผีเสื้อมันน่ารัก น่ารักกว่าทุกคน
สสสรุปมีกี่ตัวเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยมีกี่ตัวฮะ
ตัวเดียวครับ
พี่ไอถ้าเจอมันอย่าออกแมปโดยเด็ดขาดเราไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าออกแมปถ้าเกิดว่าเราไม่ออกแมปเนี่ยเรายังอยู่ต่อได้หรือเปล่า
ไปไปดึงอิดมามาเกากดเลยครับจะได้แยกกันไปได้ง่ายขึ้นครับ
ที
แยกกันไปนี่สิน่ากลัวไอ้แม่มดแม่มดแม่มด ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม อ้า แม่มดแม่มดแม่มดบ้าเลือดแม่มดบ้าเลือดไอ้ผมปิดตาแล้วผมปิดตาแล้ว ผมวายไอ้แม่มดแม่มด มันมันมันตามมามันตามมาไหมเนี่ยโอ้ย ผมวิ่งไม่ได้แล้วนะเนี่ย แม่มดแม่มด
อาการเป็นอาการคุณเป็นไงบ้างครับขอถามหน่อยครับ
หอบหืดโรคเป็นโรคไข้น้ำมูกไหลอาเจียน
ผมจะเป็นโรคหอบหืดตายแล้วเนี่ย
ใช่ฉะนั้นปิดคลิปกันเถอะพี่ไอ้ ต้องปิดคลิปกัน
อืม มันดักรอด้านหน้ามัน
กดวิ่งเลยพี่กดวิ่ง
เอ้ยแป๊บนึงนะ โอ้โอเคโอเคเฮ้ยสวัสดีแม่มด ฮันแน่คิดว่าวิ่งตามผมเหรอ มันมัน
มันไม่ใช่แมวเฮ้ยมัน
มันมันมัน มันมันเหมือนมีให้กดอะไรสักอย่าง แล้วผมก็ตาย อ้าวแล้วผมก็เกิดใหม่ อ้าว
พี่ไอพี่ไอเราเราไปเผชิญหน้าแม่มดเถอะ
ถ้าใครที่ดูอยู่คลิปนี้นะฮะแล้วใครใครเล่นแบบนี้เป็นนะฮะก็แบบ
เออช่วยเข้ามาเล่นด้วยนะครับ
เออช่วยช่วยช่วยเข้ามาเล่นด้วยนะฮะแบบเดี๋ยวผมจะให้ให้ add ตัวละครตัวนึงกากๆของผมไปนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเข้าเข้าตามผมมาก็ได้นะฮะแบบรับรับสมัครฮะคนคนที่เล่นแบบนี้เป็นแล้วก็ไม่ค่อยกลัวผีนะ <laughs> รับสมัครได้นะฮะ
รับ รับสมัครมาปวดหัวกับเราฮะ
<laughs> มาปวดหัวกับเราด้วยนะฮะขอบคุณฮะเอาละฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงจะต้องจบเพียงแค่นี้นะฮะคือแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นให้ add add ตัวละครนี้มานะฮะเดี๋ยวถ้าสมมุติตัวละครนี้ออนไลน์เมื่อไหร่ก็จอยมาได้เลยนะฮะ
คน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 ที่เก่งๆเนี่ยถ้ามีสิบคนก็ add มาสิบคนเลยฮะ
เออ add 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 มาได้นะฮะคุณจะเป็น the แบกฮะคุณจะเป็น the แบกของช่องเรานะฮะใครใครใครอยากเป็น the แบกก็ add มาได้นะ <laughs> คือแบบนี้ผมพูดเลยนะมีความน่ากลัวกว่าไอ้ map มิกกี้เมาส์ที่ผมเล่นเพราะว่า map มิกกี้เมาส์ที่ผมเล่นอ่ะมันมีโอกาสตายน้อยมากซึ่งผมไม่ตายเลยไงแล้วมันก็ยังมีหนูสุดหนูสุดน่ารักที่มันเป็นบอสอ่ะเออ
ใช่
แต่แต่ไอ้ map นี้ไม่ใช่ไอ้ map นี้มันต้องหนีหนีไอ้ตัวแม่มดโรคจิตวิปริตเนี่ย
ไม่แล้วคือไอ้มิกกี้เมาส์มันไม่มี puzzle ยากขนาดนี้ด้วยไง
เออ ใช่มิกกี้เมาส์มันไม่ได้มี puzzle ยากอะไรขนาดนี้แล้ว map นี้ผมก็ไม่ได้หาข้อมูลอะไรเลยก็ขอโทษทุกคนด้วยนะถ้าสมมุติเราไปไม่ถึงนะฮะ จะพูดคิดว่าพวกนายขี้ป๊อตมากกว่าใช่ผมขี้ป๊อตฮะผมยอมรับ
ไม่ไม่ไม่พี่ไอให้จับปุดเขาไปอยู่ในป่านั้นคนเดียวกันเถอะพี่ไอไปปล่อยปล่อยเลยตอนนี้แหละ
เออใช่ เดี๋ยวผมไปปล่อยจะพูดแป๊บนึงนะ <laughs>
เขาแบบไปปล่อยเลยพี่
ไป
มันร้าย
ไอไปปล่อย
ไปไปไป
มันไปปล่อย
ไปปล่อย
สำหรับคลิปนี้นะก็คงจะต้องจบเพียงแค่นี้นะ
งั้นขอเหยียบ
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โดดเหยียบกับปุด
subscribe นะฮะแล้วคลิปนี้นะฮะจะจบภายในสาม สอง หนึ่ง